มาแล้วค่ะวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันที่อากาศ แสงแดดนะคะ ร้อนแรงนิดนึงนะ แล้วก็มาปล่อยปลาไหลกันนะคะ ทุกๆคนนะคะน้ำก็ปล่อยปลาไหลมาประมาณได้ประมาณสัก200กว่าวันได้แล้วนะคะ ทุกคนนะคะ พยายามจะทำให้ได้1ปีนะคะ <laughs> นี่นะคะ ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีโอกาสน้ำก็จะปล่อยไปต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนชีวิตจะหาไม่นะคะ นี่นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าปล่อยปลานะคะ ไม่ได้ปล่อยเพื่อ ยังไงอะปล่อยเพื่อมีคนนะคะ มีคนพูดหลายๆคนว่าน้ำปล่อยปลาเพื่ออะไรก็ขยายเผ่าพันธุ์เลยค่ะเพื่อนๆทุกคนแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะคะ ตอนที่สมัยที่น้ำเป็นเด็กเนี่ยน้ำได้ ฆ่าชีวิตของปลามาเยอะมากเลยนะคะ เป็นล้านๆชีวิตนะคะ น้ำก็อยากจะชดเชยหรือปล่อยเพื่อชดเชยให้ปลานี่มีชีวิตอีกนะคะ แล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ได้เยอะๆนะคะ เพราะตัวน้ำเองนั้นได้สร้างมึงดีเขาเรียกว่าสร้างวีรกรรมไว้เยอะเหลือเกินนะคะ ตอนสมัยที่ยังไม่รู้นะคะ ตอนนี้น้ำรู้ตัวแล้วนะคะ ก็อยากจะชดเชยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เขาเรียกแบบว่ากรรมที่สร้างไปแล้วไม่สามารถที่จะชดเชยกันได้นะคะ ก็ให้เพื่อนนึกถึงเกลือนะคะ ที่มันแบบมีความเค็มแต่มันเติมน้ำใสๆเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ความเค็มของมันก็ลดน้อยถอยลงก็อย่างที่พูดนั่นแหละค่ะ น้ำก็หวังว่านะคะ สิ่งที่น้ำทำไปจะได้ชดใช้ในสิ่งที่น้ำกระทำไว้ครั้ง ตั้งแต่น้ำเป็นวัยรุ่นจนกระทั่งตอนนี้อายุก็เยอะเข้ามาแล้วถึงได้รู้ว่าเราควรจะ ชดใช้ในสิ่งที่เรากระทำนะคะเพื่อนๆทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่น้ำปล่อยปลาทุกวันนะคะ ก็ให้อาหารปลาไปด้วยปล่อยปลาไปด้วยนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ